สรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งบุญและบาป ที่ได้กระทำเอาไว้ ในภพชาตินั้นๆรวมไปถึงภพชาติในอดีต ถ้าทำบุญไว้มาก ก็จะได้รับผลที่ดี มีสุขอยู่ในสุคติภูมิ ชีวิตต่อไปก็จะประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าทำบาปอกุศลไว้มาก ก็ต้องไปเสวยวิบากกรรม อันทุกข์ทรมานในอบายภูมิ ดังนั้น เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็ต้องสร้างบารมี เพิ่มพูนความบริสุทธิ์ ให้กับตัวเองทุกๆวัน ส่วนวิธีที่จะทำความบริสุทธิ์ ให้กับตัวเองได้ดีที่สุดก็คือ ต้องหมั่นปฏิบัติธรรม อย่าให้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว หมั่นทำใจหยุด ใจนิ่งบ่อยๆ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งเป็นปกตินิสัย ชีวิตของเราก็จะสำเร็จสมหวัง โดยง่ายดาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ ในกุณฑฐานะเถราประธานที่หนึ่ง ความว่า เธอจะได้กล่าวคำหยาบกับใครๆ ผู้ที่เธอกล่าวแล้ว พึงกล่าวตอบเธอ เพราะว่า ถ้อยคำแข่งดีให้เกิดทุกข์ อาชญาจะพึงถูกต้องเธอ ถ้าเธอไม่ยังตนให้หวั่นไหว ดุจกังสดาลถูกขจัดแล้ว เธอจักเป็นผู้ถึงพระนิพพาน ความแข่งดีย่อมไม่มีแก่เธอ การทำใจของเราให้อยู่ในภาวะปกติ เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เพราะสภาวะใจ ที่ไม่หวั่นไหว ในคำนินทาหรือสรรเสริญ เป็นใจที่เหมาะสมที่จะรองรับ อริยธรรมเบื้องสูง ทุกๆชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย มีบุญเก่าในอดีต ที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลอยู่ แม้ว่าเราจะมีบุญเก่า คอยค้ำจุนเพียงไรก็ตาม แต่บุญใหม่ในภพชาติปัจจุบัน ก็มีส่วนสำคัญยิ่ง เพราะ การกระทำที่ดีในภพปัจจุบัน และผลบุญในอดีตจะคอยเกื้อกูล จะส่งผลให้เราได้บรรลุเป้าหมายได้ในที่สุด พระคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ในเบื้องต้นนี้นะ ท่านได้ตรัสเตือนสติ พระเถระรูปหนึ่ง ที่ไม่สามารถอดทนต่อคำว่ากล่าว ของเพื่อนสหธรรมิก โดยไม่รู้ถึงเบื้องหลังชีวิตของตนเอง เพราะในอดีต ท่านได้สร้างทั้งบุญและบาปเอาไว้ เมื่อย้อนกลับไปในกาลของ พระปทุมุตตระพุทธเจ้า พระเถระนี้ได้เกิดในเรือนมีตระกูล ในนครหังสวดี ท่านได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งพระบรมศาสดา ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งภิกษุผู้เลิศ แห่งภิกษุผู้จับสลากก่อน จึงปรารถนาตำแหน่งนั้น วันหนึ่ง ท่านได้น้อมถวายเครือ กล้วยใหญ่สีเหลือง เหมือนจุลแห่งมโนศิลา แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับเครือกล้วยนั้น และเสวย ด้วยบุญนั้น ท่านได้เสวยราชสมบัติอันเป็นทิพย์ ในตำแหน่งท้าวสักกะถึงสิบเอ็ดครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ยี่สิบสี่ครั้ง และได้ใช้บุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติ สร้างบารมีเรื่อยมา ได้ท่องเที่ยวอยู่ในสองภพภูมิ คือ เทวโลกและมนุษยโลกเท่านั้น ต่อมาในกาลของพระพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะ ท่านได้เกิดเป็นภูมิเทวา ในภพชาตินั้น ท่านได้สร้างความผิดพลาดอันใหญ่หลวง คือได้สร้างบาปอกุศลอย่างหนึ่งเอาไว้ ท่านได้ยุยงเพื่อนภิกษุ ที่รักกัน ให้ทะเลาะกัน คือ มีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันพระ ภิกษุผู้เป็นสหายรักกันสองรูป เดินทางไปด้วยกัน คิดว่า จะไปลงอุโบสถ ภุมมเทวาก็คิดว่า ภิกษุสองรูปนี้น่ะ รักกันแน่นแฟ้นเหลือเกิน แต่หากลองทดสอบดูจะแตกกันไหมหนอ ในระหว่างทาง พระเถระรูปหนึ่ง ให้พระเถระอีกรูปหนึ่ง ช่วยถือบาตรและจีวร แล้วก็เดินไปทำธุระส่วนตัว เสร็จแล้วก็ออกมาจากพุ่มไม้ ภุมมเทวาตอนนี้ก็แปลงเพศเป็นหญิงรูปงาม ทำเป็นสยายผม แล้วเกล้าใหม่ ปัดฝุ่นออกจากข้างหลัง แล้วขยับผ้านุ่งห่มที่หลุดลุ่ย ได้เดินตามหลังพระเถระออกมาจากพุ่มไม้ พระเถระผู้เป็นสหาย เห็นเหตุการณ์จำแลงนั้น ก็เกิดความเข้าใจผิดคิดว่า สหายของเราเนี่ย ทำในสิ่งอนาจาร จึงเลิกคบกัน และเกิดความระแวงในศีลของสหาย ไม่ปรารถนาที่จะร่วม ลงอุโบสถด้วย ภุมมเทวารู้สึกผิด จึงเข้าไปชี้แจงจนท่านทั้งสอง กลับมาปรองดองกันเหมือนเดิม ด้วยกรรมนั้น ส่งผลให้ท่านต้องตกนรกตลอดหนึ่งพุทธันดร ต่อมาในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ท่านได้เกิดในสกุลพราหมณ์ ในนครสาวัตถี มีชื่อว่าทานมานพ เมื่อทานมานพเจริญวัยแล้ว ได้ฟังธรรมของพระบรมศาสดา ก็มีศรัทธาออกบวช เพียงวันแรกที่ออกบวชก็มีภาพของผู้หญิง เดินตามหลังท่าน ภิกษุสมณเณรก็พากันพูดเยาะเย้ยว่า พระทานะมีเสนียดติดตัวมาด้วย ท่านจึงเกิดมีนามเพิ่มว่า กุณฑทานะเถระ ด้วยเหตุนั้นเอง ท่านพยายามอดกลั้นความโกรธ แต่ก็ไม่สามารถจะระงับอารมณ์เอาไว้ได้ จึงพูดว่า พวกท่านสิเป็นตัวเสนียด อุปัชฌาย์อาจารย์ของพวกท่านก็เป็นตัวเสนียด ภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระกุณฑทานะกล่าวคำหยาบคาย ต่อภิกษุสมณเณรทั้งหลาย พระบรมศาสดารับสั่งให้เรียกท่านมา และตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอไม่สามารถจะพ้นจากกรรมที่เธอได้ทำไว้ในอดีต เธอจงทำใจให้เป็นปกติ ตั้งใจปฏิบัติธรรมเถิด ถ้าเธอไม่ยังตนให้หวั่นไหว ดุจกังสดาลที่ถูกขจัดแล้ว เธอจักเป็นผู้ถึงพระนิพพาน ความแข่งดีย่อมไม่มีแก่เธอ ท่านก็ดำรงอยู่ในโอวาทของพระบรมศาสดา ตั้งใจเจริญวิปัสสนา จนได้บรรลุพระอรหัตผล จำเดิมแต่นั้น รูปหญิงนั้นก็หายไป นี่คือเบื้องหลังกรรมเก่าของพระเถระ เพราะฉะนั้น บุญหรือบาปในอดีตของท่านก็ไม่ได้สูญหายไปไหน ความปรารถนาที่ตั้งไว้ในครั้ง สร้างบุญกับพระปัทมุตตระพุทธเจ้า ก็ยังคงอยู่ มีอยู่วันหนึ่ง มหาสุภัทธาอุบาสิกา อยู่ในเรือนแห่งตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ในอุคนคร ได้อธิษฐานอุโบสถ และอธิษฐานว่า ขอดอกไม้เหล่านี้น่ะ จงตั้งเป็นเพดานเบื้องบนพระทศพล ด้วยสัญญานี้ ขอพระทศพล จงรับภิกษาของเรา พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป ในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ซัดดอกมะลิไปแปดกำ ดอกมะลิได้ลอยไปแล้วตั้งเป็นเพดาน ณเบื้องบนของพระบรมศาสดา ในเวลาที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็นเพดานดอกมะลินั้นแล้ว ก็ทรงทราบเจตนาของเธอ จึงทรงรับนิมนต์ ในวันรุ่งขึ้น จึงตรัสกับพระอานนทเถระว่า ดูก่อนอานนท์ วันนี้เราจะไปภิกขาจารในที่ไกล เธออย่าให้สลากแก่ภิกษุที่เป็นปุถุชน จงให้สลากแก่ภิกษุที่เป็นพระอริยะเท่านั้น พระเถระแจ้งความนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า อาวุโสทั้งหลาย วันนี้พระบรมศาสดาจากเสด็จภิกขาจารในที่ไกล ภิกษุที่เป็นปุถุชนอย่ารับสลาก ภิกษุที่เป็นพระอริยะเท่านั้นจงรับสลาก พระกุณฑทานเถระ ท่านก็เหยียดมือออกไปก่อนทีเดียว โดยพูดว่า อาวุโส ท่านจงนำสลากมา พระอานนท์กล่าวว่า พระบรมศาสดา ไม่ตรัสสั่งให้ให้สลากแก่ภิกษุเช่นท่าน ตรัสสั่งให้ให้แก่ภิกษุที่เป็นพระอริยะทั้งนั้น ดังนี้แล้วเกิดปริวิตก ไปกราบทูลพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาตรัสว่า จงให้สลากแก่ผู้ที่ขอเถิด พระเถระคิดว่าการให้สลากไม่ควรให้แก่พระกุณฑฐานะ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระบรมศาสดาพึงห้ามไว้ ในเรื่องนี้จะรอยจากมีเหตุ จึงย้อนกลับไปด้วยคิดว่า เราจะให้สลากแก่พระ กุณฑฐานะ ก่อนที่พระอานนท์จะมาถึงเท่านั้น พระกุณฑฐานะก็เข้าฌาน จนสำเร็จอภิญญาสมาบัติ ได้ยืนอยู่ในอากาศด้วยฤทธิ์ กล่าวว่า อาวุโสอานนท์ พระบรมศาสดาทรงรู้จักเรา พระบรมศาสดาไม่ทรงห้ามภิกษุเช่นเรา ผู้จับสลากก่อน ดังนี้แล้วยื่นมือไปจับสลาก พระบรมศาสดาทรงทราบความปรารถนาของท่านในกาลก่อน ต้องการจะประกาศคุณของพระเถระ จึงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งภิกษุ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้จับสลากก่อน พระเถระได้บรรลุอรหัตผล ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ท่านได้ ถวายกล้วยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ในอดีต ภิกษุที่เป็นปุถุชนเกิดความสงสัย พระเถระจึงเหาะขึ้นไปบนอากาศ และแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ พร้อมกับประกาศผลแห่งบุญ ที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ในอดีต ทำให้ทุกๆคนรับทราบความเป็นจริงว่าที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว นี้ก็เพราะเบื้องหลังในอดีต ที่สร้างบุญเอาไว้ เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นเบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ทุกๆชีวิต ต่างก็มีฉากหลังคอยบงการอยู่ ถ้าชีวิตใครมีบุญมาก เป็นผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณงามความดี ก็จะมีบุญหนุนส่ง คอยอำนวยให้เกิดประโยชน์สุข ในชีวิต ทั้งในภพนี้และภพหน้า หากเผลอไปก่อบาปอกุศลเข้า ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมาชดใช้กรรม ที่ได้ทำเอาไว้ เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว ก็ควรที่จะทำชีวิตของเรา ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ด้วยความดีงาม ทำเบื้องหลังของชีวิตเรา ให้มีแต่บุญกุศลล้วนๆ เมื่อย้อนระลึกชาติหนหลังกลับไป จะได้เกิดมหาปิติ ไม่ต้องพบเจอภาพที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น ทำชีวิตเราให้บริสุทธิ์ ด้วยการสร้างบุญกุศล สร้างบารมีกันให้เต็มที่ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต